ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเส้นหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะพาคุณไปรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชวนคิดหรือแฝงข้อคิดดีๆ ทุกเรื่องที่เรานำมาเสนอจะทำให้คุณมองเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เตรียมรับฟังและค้นพบความหมายใหม่ในทุกเรื่องราวกับเราครับ
ในโลกที่ทุกสิ่งหมุนเวียนไปตามกาลเวลา บางครั้งสิ่งที่ดูเล็กน้อยที่สุด อาจซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยคาดคิด มันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้น แต่มันเป็นความรู้สึก ความตั้งใจ และความหมายที่เราได้ใส่มันลงไปในสิ่งเหล่านั้น หัวใจที่มุ่งมั่นและความหวังที่เปล่งประกาย สามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่พิเศษได้ รสชาติของอาหารอาจจืดจางเมื่อวันเวลาผ่านไป แต่รสชาติของหัวใจและความปรารถนาดีที่เราส่งต่อ ไม่มีวันเลือนหาย ทุกคำพูดที่เรามอบให้ ทุกการกระทำที่มาจากความจริงใจล้วนมีพลังซ่อนเร้น ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบเล็กๆของใครบางคนได้ โดยที่เราไม่รู้ตัว บางครั้งคำตอบของปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต อาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองข้าม หรือในสิ่งที่ธรรมดา ที่ดูเหมือนจะไม่มีความสำคัญ แต่เมื่อเราตั้งใจทำบางสิ่งด้วยหัวใจอันเต็มเปี่ยม ไม่ใช่แค่สิ่งนั้นจะเปลี่ยนแปลง แต่ชีวิตของเราจะมีความหมายอันลึกซึ้งขึ้น จงเชื่อมั่นในพลังแห่งความธรรมดา เพราะสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญ อาจเป็นคำตอบของความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต และในวันที่เราได้เรียนรู้ ที่จะใส่หัวใจลงไปในทุกสิ่งที่เราทำ เราอาจค้นพบว่าชีวิตไม่เพียงแค่มีรสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยความงดงาม และความหมายที่เราได้สร้างมันขึ้นมาเอง ต่อไปนี้คุณจะได้พบกับ ซีรีส์มหากาพย์รถ food truck ทะลุมิติ เรื่องภารกิจแห่งโชคชะตาของแซน ตอนนี้เป็นตอนที่2มีชื่อตอนว่า เมืองแห่งความเงียบและรสชาติที่หายไป เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในค่ำคืนอันเงียบงันที่ได้ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเทา เมืองทั้งเมืองดูเหมือนถูกแช่แข็ง ในช่วงเวลาอย่างไม่มีจุดจบ ความนิ่งงันราวกับกาลเวลาได้หยุดหมุน ได้ถูกทำลายลง เมื่อรถ food truck ของแซนและเหล่าแมวทั้งสี่ได้ปรากฏตัวขึ้นผ่านประตูมิติ พวกเขาเหมือนแขกจากโลกอื่น ที่หลุดเข้ามาในดินแดนที่แปลกประหลาด เสียงของเครื่องยนต์เบาๆได้ดังก้องขึ้น ท่ามกลางความเงียบ ชาวเมืองที่เหมือนถูกแช่แข็ง ได้จ้องมองมายังที่พวกเขา แต่สายตาเหล่านั้นกลับว่างเปล่า ราวกับว่าไร้วิญญาณ แซนหันมองไปรอบๆตัว เขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ชอบมาพากล ก่อนที่จะพึมพำกับตัวเองว่า นี่มันที่ไหนกันแน่ หน้าจอดิจิตอลของฟู้ดดี้เรืองแสงขึ้น แผนที่เมืองปรากฏพร้อมกับคลื่นพลังงานลึกลับ ที่เต้นระริกระริกบริเวณหอคอยกลางเมือง พลังงานที่นี่ผิดปกติอย่างมากครับ พี่แซน เสียงของฟู้ดดี้เตือนอย่างจริงจัง แมวทั้งสี่ตัวที่นั่งอยู่ข้างๆแซน หันมามองหน้ากันอย่างตื่นเต้น แต่ก็แฝงไปด้วยความระแวง น้องมีตังหันมามองหน้าแซน ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันล้อเลียน หรือพี่แซนจะกด GPS ผิดอีกแล้ว น้องมีบุญหัวเราะเบาๆพร้อมพูดเสริม พี่แซน ขนาดหาแมวในบ้านยังหลงเลย นี่พวกเราน่าจะหลุดมิติอีกแล้ว แซนถอนหายใจยาวๆ ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อย หยุดเล่นเถอะพวกเธอ ที่นี่มันไม่ใช่ที่ที่เราควรมา แต่พี่มั่นใจว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ น้องสวยยืดตัวขึ้นเล็กน้อย ดวงตาสีฟ้าอันเปล่งประกายได้จ้องมองออกไปในความมืด ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันสุขุม ในบางครั้งสิ่งที่เราไม่คาดฝัน อาจนำมาซึ่งคำตอบที่ยิ่งใหญ่ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าเราผิดที่มาอยู่ที่นี่ แซนพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนมองออกไปยังหอคอยที่อยู่ไกลออกไป เขากล่าวอย่างหนักแน่นว่า พวกเราไม่มีทางเลือกอื่น พวกเราต้องไปที่นั่น เมื่อรถ food truck เคลื่อนเข้าสู่จัตุรัสกลางเมือง บรรยากาศโดยรอบๆ กลับเงียบงันยิ่งกว่าเดิมจนน่าอึดอัด แซนตัดสินใจตั้งร้านอาหารขึ้น ท่ามกลางสายตาไร้อารมณ์ของชาวเมือง เขาหันไปมองแมวทั้งสี่ ก่อนที่จะกล่าวด้วยความมุ่งมั่น ถ้าพลังงานของเมืองนี้ ปิดกั้นอารมณ์ของพวกเขา พวกเราต้องใช้พลังของรสชาติ ทะลุผ่านกำแพงนั้นให้ได้ แมวทั้งสี่ได้กระโดดลงมาจากหลังคารถ พวกเขาช่วยกันจัดเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบ น้องมีดีพูดขึ้นพร้อมด้วยรอยยิ้มอันเจ้าเล่ห์ พี่แซน ใส่เกลือเผื่อพลังงานจักรวาลด้วยไหม เผื่อช่วยได้ แซนหัวเราะเบาๆ ขณะคนส่วนผสมในกระทะ นี่มันไม่ใช่พิธีกรรมเวทมนต์ นี่คือการทำอาหาร แต่ว่าพี่ก็ขอขอบคุณสำหรับไอเดียนะ กลิ่นหอมของอาหาร ค่อยๆฟุ้งกระจายไปทั่วจัตุรัสกลางเมือง ชาวเมืองแต่ละคนเริ่มเดินเข้ามา แล้วหยิบจานอาหารไปด้วยความหวัง แต่เมื่อชิมไปแล้ว รอยยิ้มที่แซนคาดหวังกลับไม่ปรากฏขึ้น ชายคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา ฉันไม่รู้สึกถึงรสชาติอะไรเลย หน้าจอดิจิตอลของฟู้ดดี้สว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ข้อมูลวิเคราะห์ได้แสดงขึ้น พร้อมเสียงเตือนที่ดังอย่างจริงจัง ดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารแล้วล่ะ แต่มันเป็นเพราะผลของคำสาปที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆได้ดังขึ้น ท่ามกลางหมอกอันหนาแน่น ได้มีชายชราผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาเดินตรงเข้ามาอย่างมั่นคง แม้ร่างกายจะดูอ่อนล้า แต่ดวงตากลับเปล่งประกายอย่างมุ่งมั่น เขามองตรงไปยังที่แซน และกล่าวว่า ข้ารอพวกเจ้ามานานแล้ว เขาได้ยื่นแผ่นกระดาษเก่าแก่ ที่เต็มไปด้วยรอยจารึก และสัญลักษณ์ลึกลับให้แก่แซน พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นว่า นี่คือสูตรอาหารโบราณที่เรียกว่า จานแห่งแสงแรก เพื่อปรุงมันให้สำเร็จ พวกเจ้าต้องตามหาวัตถุดิบแห่งแสง ที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกสุดของเมือง และต้องเผชิญหน้ากับเงาแห่งอดีต ซึ่งคอยปกป้องมันไว้ แมวทั้งสี่ตัวหันมามองหน้ากันอย่างตื่นเต้น น้องมีบุญพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้มอันทะเลนถ้ามันน่ากลัวขนาดนั้น แต่ขอให้มีคุกกี้ปลาย่าง ให้น้องมีบุญไว้ติดตัวไปกินด้วยนะ แซนหันไปมองยังเส้นทางอันมืดมิดเบื้องหน้า ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงอันมุ่งมั่น พวกเราไม่มีทางถอยกลับแล้ว นี่คือภารกิจที่พวกเราต้องทำให้สำเร็จ รถ food truck ของแซน ได้เริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง ล้อได้บดไปบนถนนที่แสนอันเงียบสงัด เสียงของหัวใจทุกดวงได้เต้นระรัวขึ้นอีกครั้ง การผจญภัยครั้งใหม่ของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น และมันอาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเมืองนี้ไปตลอดกาล จากนั้น ซีรีส์มหากาพย์รถ food truck ทะลุมิติ เรื่องภารกิจแห่งโชคชะตาของแซน ในตอนที่สองเมืองแห่งความเงียบ และรสชาติที่หายไป ก็ได้จบลง โปรดติดตามตอนใหม่ในครั้งต่อไป
ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสาระมีข้อคิดและสอดแทรกแง่คิดแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจสาระและความหมายลึกซึ้งในเวลาเพียงไม่นาน ทุกเรื่องที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นนิทานเซนเรื่องข้อคิดมีสาระดีๆ อาจจะกระตุกความคิดและให้ข้อคิดดีๆที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์ให้เพื่อนๆ เพราะแค่ฟังแป๊บเดียวคุณจะได้รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับ
ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไป เลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่ายๆจะเรื่องเส้นหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย